สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 2093 ดอกไม้หลวงอู่หยวน บรรพบุรุษสื่อฉานกำลังยืนอย่างเงียบนอกป่าโบราณที่ปกคลุมไปด้วยหมอก มันเป็นป่าเล็กๆที่มีรัศมีเพียง100 ลี้เท่านั้นเนื่องจากมันอยู่บนพื้นดินจึงไม่เด่นชัด เมื่อมองอยู่นอกป่าเราสามารถสัมผัสได้ถึงอากาศของความผันผวนในสมัยโบราณซึ่งดูเหมือนจะมีอยู่มานานเป็นเวลานานได้อย่างชัดเจน สิ่งที่พิเศษที่สุดเกี่ยวกับมันก็คือขนาดของมัน มันเล็กแต่ให้ความรู้สึกถึงความลึกที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ซึ่งลึกราวกับเหว ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ป่าโบราณลึกลับเช่นนี้จะมีอยู่ในวิหารเทพมังกรในโลกที่ไร้ชีวิตชีวาเช่นเกาะมังกรแท้จริง บรรพบุรุษสื่อฉานหมุนตัวไปรอบๆอย่างกระทันหันขณะที่ดวงตาของเขามองเห็นเงาที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมาหาเขาจากระยะไกล เกิดอะไรขึ้นที่นี่เหรอสื่อฉาน จักรพรรดิศพเทียนมิ่งเข้ามาใกล้ตรวจสอบป่าโบราณขณะที่เขาตั้งคำถามกับบรรพบุรุษสื่อฉาน ข้าสะดุดกับสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากหยวนหุยและต่อสู้กับมันเป็นเวลา3ชั่วยามก่อนที่จะตัดกลีบดอกออก สมุนไพรศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากหยวนหุยหนีเข้าไปในป่าแห่งนี้ ข้าไล่ตามแต่ค่ายกลและม่านมิติก็หยุดข้าไว้ บรรพบุรุษสื่อฉานกล่าวหลังจากสวดมนต์บางอย่างในปากของเขา มีแสงสว่างในดวงตาของจักรพรรดิศพเทียนมิ่งเมื่อได้ยินเช่นนั้น เจ้ารู้หรือไม่ว่าเป็นสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากหยวนหุยชนิดใด สมุนไพรศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากหยวนหุยมีหลายประเภทและทั้งหมดก็มีประโยชน์ที่แตกต่างกัน บางส่วนเพื่อเพิ่มพลังสมาธิบางส่วนเพื่อเพิ่มการฝึกฝนวิชาการต่อสู้และบางส่วนเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกาย จักรพรรดิศพเทียนมิ่งกำลังใช้ชีวิตที่สองของเขาในตอนนี้ เป็นการยากที่จะฟื้นฟูระดับความแข็งแกร่งของชีวิตก่อนหน้านี้ของเขาดังนั้นเขาจึงกระตือรือร้นที่จะได้สมุนไพรศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากหยวนหุย ถ้าข้าจำไม่ผิดมันคือดอกไม้หลวงหูหยวนซึ่งเพาะพันธุ์มาจากแก่นแท้ของธาตุทั้งห้า มีดอกไม้5ดอกแต่ละดอกมี5กลีบแสดงถึงปรากฏการณ์การประจบกันของพลังปราณ5ธาตุ ประมุขสำนักยามรณะกล่าว ดวงตาของจักรพรรดิศพเทียนมิ่งเป็นประกาย ข้าไม่เคยเชื่อเลยว่านี่คือดอกไม้หลวงงูหยวน เมื่อข้าได้บรรลุถึงจุดสุดยอดของขั้นราชาเซียนในชีวิตก่อนหน้านี้ข้าได้ค้นหาทั่วทั้งโลกคุนหลุนแล้วแต่ก็ไม่มีประโยชน์ ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะปรากฏตัวขึ้นที่นี่ ครั้งหนึ่งเขาเคยเห็นบันทึกเกี่ยวกับดอกไม้หลวงอูหยวน ในคัมภีร์โบราณการปรับแต่งดอกไม้นี้สามารถเพิ่มจำนวนกฎสายเซียนได้อย่างมากและการเพิ่มขึ้นนั้นอยู่ในเส้นทางหลักและแม้แต่เส้นทางสูงสุด สิ่งนี้จะช่วยประหยัดเวลาหลายปีของการฝึกฝน ไม่เพียงเท่านั้นหากฐานการฝึกฝนของคนคนหนึ่งไปถึงขั้นจักรวาลกฎเกณฑ์แล้ว การขัดเกลาดอกไม้หลวงอูหยวนก็สามารถช่วยทำให้ร่างกายเป็นอมตะได้ และทีละขั้นตอนในการหลอมร่างกายให้เป็นร่างเซียนอมตะ การปรับแต่งดอกไม้หลวงอู่หยวนในระดับขั้นมหาเซียนไม่เหี่ยวเฉา สามารถเสริมสร้างร่างกายเซียนอมตะและพลังเซียนซึ่งจะมีผลกระทบในวงกว้างต่อการฝึกฝนตัวเองในอนาคต ข้าเพิ่งกัดเกลากีบดอกที่ตัดออกมาจากดอกไม้จำนวนกฎในร่างกายของข้าเพิ่มขึ้นเป็นล้านสิ่งนี้วิเศษมาก บรรพบุรุษสื่อฉานกล่าว เป็นเรื่องยากมากที่จะเพิ่มจำนวนกฎสายเซียนต่อไปเมื่อฐานการฝึกฝนถึงระดับเช่นเดียวกับบรรพบุรุษสื่อฉาน เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเพิ่มจำนวนกฎสายเซียน1 ล้านในคราวเดียวและทั้งหมดนี้เป็นของเส้นทางหลักและเส้นทางสูงสุด ไฟแห่งความตื่นเต้นสว่างขึ้นในดวงตาของจักรพรรดิศพเทียนมิ่ง เขาไม่พบดอกไม้ในชาติที่แล้วแต่ในที่สุดเขาก็เห็นความหวังที่จะเติมเต็มความฝันในชีวิตนี้ สื่อฉานไม่มีเวลาไหนดีไปกว่านี้แล้วหากเจ้าและข้าร่วมมือกันเราจะเอาชนะและม่านบาเลียมิติ ด้วยความแข็งแกร่งของเราทั้งสอง การปราบดอกไม้หลวงอู่หยวนน่าจะเป็นเรื่องง่าย จักรพรรดิศพเทียนมิ่งกล่าว มีคนจำนวนมากเกินไปเข้าไปในซากปรักหักพังของวิหารเทพมังกร เมื่อคนอื่นค้นพบความลับของสถานที่แห่งนี้มันจะยากขึ้นที่จะได้รับสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากหยวนหุย นอกจากนี้ เนื่องจากดอกไม้หลวงอู่หยวนมีต้นกำเนิดมาจากป่าโบราณนี้ จึงอาจมีสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากหยวนหุยอื่นๆอยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน การขุดค้นกองสมบัติขนาดมหึมาเช่นนี้ไม่สามารถเร่งด่วนไปกว่านี้ได้อีกแล้ว ย้อนกลับไปในสมัยโบราณมีมังกรป่าทมิฬอยู่ในเผ่าพันธุ์มังกรศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเก่งในการปลูกสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้ทำให้สมุนไพรศักดิ์สิทธิ์รวมทั้งสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์แสนปีที่หาได้ยากมีอยู่มากมายบนเกาะมังกรแท้จริง หากสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์โบราณเหล่านั้นรอดพ้นจากหายนะเมื่อ100,000 ปีก่อน พวกเขาอาจผลิตสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากหยวนหุยออกมาอีกมากมายในตอนนี้ แน่นอนว่าสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์จากความทุกข์ยากหยวนหุยต้องรอดพ้นจากความทุกข์ยากหยวนหุยแต่ความน่าจะเป็นที่จะมีชีวิตรอดผ่านพ้นมันนั้นต่ำมากจนสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์100 ชนิดที่ไม่สามารถเติบโตเปลี่ยนเป็นสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากหยวนหุยได้แม้แต่ต้นเดียว ข้าให้คนและมาเบติที่นี่แปลกมากมันยากที่จะเอาชนะพวกเขา บรรพบุรุษสื่อฉานส่ายหัว จริงเหรอให้ข้าลองดูก่อน มีสีหน้าแปลกๆบนใบหน้าของจักรพรรดิศพเทียนมิ่ง ในขณะที่พูดจักรพรรดิศพเทียนมิ่งได้โยนเครื่องรางโชคชะตาออกมาและควบคุมมันพร้อมกับปานเซียนทรงพลังของเขา ยันแห่งโชคชะตาปล่อยพลังของมหาเซียนเข้าสู่จักรพรรดิศพเทียนมิ่ง เขาตะโกนขณะที่เขาฟาดฝ่ามือ ฝ่ามือขนาดยักษ์ก่อตัวขึ้นด้วยพลังงานมหาศาลบนฝ่ามือมันพุ่งไปข้างหน้าทันทีด้วยพลังที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ ด้านนอกป่าโบราณมีอักขระปรากฏขึ้นมากมายและเล็ดลอดบรรยากาศแห่งความผันผวนโบราณ กำแพงมิติแกว่งไปมารุนแรงราวกับคลื่น เปรี้ยง รอยฝ่ามือของจักรพรรดิศพเทียนมิ่งกระทบกับม่านพลังขนาดมหึมาของค่ายกลและกำแพงมิติ ตุ้ม อักขระค่ายกลเรืองแสงได้ยิงออกไปที่จักรพรรดิศพเทียนมิ่ง มีการเปลี่ยนแปลงในม่านมิติด้วยเช่นกัน พลังแห่งมิติที่คมกริบกระเด็นกลับมา ฉีกแนวรอยแยกมิติขนาดมหึมาหลายชุด จักรพรรดิศพเทียนมิ่งสงบลง เขาโยนยันแห่งโชคชะตาออกไปอีกครั้ง และกำจัดไฟที่เข้ามาและรอยแยกมิติในจุดนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นการโจมตีที่ทรงพลังมากพอที่จะสังหารราชาเซียนขั้นที่9ได้ทันที แต่จักรพรรดิศพเทียนมิ่ง ปิดกั้นพวกเขาทั้งหมดได้ เขาไม่ใช่ผู้ฝึกฝนธรรมดา หลังจากนั้นไม่นานไฟก็มอดลง และรอยแยกมิติก็หายไป และทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ คิ้วของจักรพรรดิศพเทียนมิ่งขมวด ค่ายกลละม่านมิติที่นี่แปลกมากจริงๆ ยิ่งโจมตีแรง ความต้านทานก็ยิ่งแข็งแกร่ง ข้ารู้สึกว่าถ้าเราฝืนเปิดมันออก เราจะทำให้เกิดพลังทำลายล้าง ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่ง อาตมาได้ติดต่อกับจางลั่วเฉินไปแล้ว และเชิญเขาและนกฮูกศักดิ์สิทธิ์ให้มาที่นี่ ด้วยการบรรลุเส้นทางแห่งมิติและค่ายกล พวกเขาควรจะสามารถเอาชนะกำแพงมิติและค่ายกลได้ที่นี่ บรรพบุรุษสื่อฉานกล่าว หัวใจของจักรพรรดิศพเทียนมิ่งเต้นผิดจังหวะ เขารู้ตั้งแต่แรกเริ่มแล้วว่าบรรพบุรุษสื่อฉานได้วางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้ว เหตุผลที่ให้เขามาที่นี่ไม่ใช่เพื่อแบ่งปันโอกาส แต่เหมือนกับอยากให้เขาช่วยจัดการกับเหตุฉุกเฉินมากกว่า ทว่าเป็นไปตามที่คาดไว้ เนื่องจากมีผู้ฝึกฝนจำนวนมากเกินไปเข้ามาในซากปรักหักพังของวิหารเทพมังกร ในที่สุดผู้ฝึกฝนเหล่านั้นก็จะพบสถานที่แห่งนี้ แข็งแกร่งพอๆกับบรรพบุรุษสื่อฉาน เขาจะพบว่าตัวเองถูกครอบงำ แม้ว่าจางลั่วเฉินและเสี่ยวเฮยจะมาถึงและเอาชนะค่ายกลและม่านพลังมิติได้ แต่สถานการณ์ก็ยังคงกลายเป็นอิสระสำหรับทุกคน เนื่องจากทุกคนจะพยายามคว้าบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวเอง มีผู้ฝึกฝนจำนวนมากนอนรออยู่ในป่าโบราณ แอบติดตามบรรพบุรุษสื่อฉานและจักรพรรดิศพเทียนมิ่ง ผู้ฝึกฝนเหล่านั้นมาจากอารยธรรมแสงอาทิตย์ และราชาแฝดจินหยางก็อยู่ในหมู่พวกเขา ผู้ชายคนนี้เป็นใครกัน ดูเหมือนว่าเขาจะแข็งแกร่งมาก มีพลังไม่น้อยไปกว่าบรรพบุรุษสื่อฉานเลย ผู้ฝึกฝนจากอารยธรรมแสงอาทิตย์หลายคนจ้องไปที่จักรพรรดิศพเทียนมิ่งด้วยความประหลาดใจ มีผู้ฝึกฝนระดับสูงเพียงไม่กี่คนในโลกคุนหลุน และส่วนใหญ่เป็นใบหน้าที่คุ้นเคย ซึ่งหนึ่งในนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากจางลั่วเฉิน ซึ่งเป็นผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติ ที่เหลือคือวิญญาณกระบี่ของหยดโลหิต บรรพบุรุษสื่อฉาน และปรมาจารย์ไท่อี ซึ่งล้วนเป็นผู้นำที่ครองสมรภูมิแห่งคุณความดีต่างๆ ราชาต้าหยางเพียงเหลือบมองจักรพรรดิศพเทียนมิ่ง ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใคร พวกเขาต้องตายเมื่อมาที่นี่ ราชาต้าหยาง จางลั่วเฉินจะมาจริงๆเหรอ ราชาเซียนขั้นที่9ถามอย่างกังวล เขาเคยได้ยินเกี่ยวกับบรรพบุรุษสื่อฉานที่บอกว่าเขาได้ติดต่อกับจางลั่วเฉิน แต่ตราบใดที่จางลั่วเฉินยังไม่มาที่นี่ เขาก็ยังคงกังวลอยู่ ข้าเชื่อว่าไม่มีใครรวมทั้งจางลั่วเฉินที่สามารถต้านทานการล่อลวงของสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากหยวนหุยได้ ราชาต้าหยางกล่าว จากนั้นเขาก็หันไปมองผู้หญิงที่อยู่ข้างๆนางมีใบหน้าซีดแต่ก็สวยงามอย่างน่าทึ่ง คราวนี้เจ้าได้ทำงานแล้ว ราชาเซียนหูหยวนแต่ข้าประเมินบรรพบุรุษสื่อฉานต่ำไป และทำให้เจ้าต้องสูญเสียกลีบดอกไม้ไป ผู้หญิงที่น่าทึ่งลืมตาขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของนาง อย่าพูดถึงมันเลยราชาต้าหยาง การเสียสละของข้าไม่มีอะไรเลยตราบที่เราสามารถฆ่าจางลั่วเฉินได้เพื่อล้างแค้นให้กับการตายของท่านเทียนจือ เมื่อพูดอย่างนั้นความกลัวยังคงอยู่ในตัวนาง บรรพบุรุษสื่อฉานมีพลังมหาศาล มากจนเขาสามารถตัดกลีบดอกของนางออกได้โดยไม่ต้องใช้ศพของพระเจ้า ถ้านางหนีเข้าไปในป่าไม่ทันผลที่ตามมาก็คงคิดไม่ถึง ไม่มีใครสามารถคาดหวังได้ว่าดอกไม้หลวงอู่หยวนจะเป็นผู้ฝึกฝนระดับต้นๆของอารยธรรมแสงอาทิตย์ เป็นเรื่องยากที่สมุนไพรศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากหยวนหุยจะก่อตัวเป็นร่างมนุษย์และบรรลุจุดสุดยอดของความเป็นราชาเซียน มีข่าวลือว่าจางลั่วเฉินมีความสามารถด้านมิติที่สูงมากเขาจะค้นพบกับดักที่เราวางไว้ที่นี่หรือไม่ ราชาเซียนขั้นที่9อีกคนหนึ่งดูกังวล ผู้ฝึกฝนที่ยืนอยู่ข้างๆราชาต้าหยางดูมั่นใจ ไม่ต้องกังวลป่านี้วิวัฒนาการมาจากโลกใบเล็กๆที่ข้าได้มาจากความบังเอิญโลกใบเล็กนี้มีความเก่าแก่อย่างยิ่งและมีมิติที่ได้รับการฝึกฝนโดยเหล่ามหาเซียนระดับบนสุดไม่ต้องพูดถึงว่าเรามีราชาแฝดจินหยางที่พร้อมจะปราบปรามโดยใช้หม้อต้มโบราณอีกาทองคำไม่ว่าจางลั่วเฉินจะยิ่งใหญ่แค่ไหนเขาก็จะไม่ค้นพบสิ่งใดเลย คนนี้คือราชาเซียนสวนคง ผู้ฝึกฝนมิติของอารยธรรมแสงอาทิตย์เขามีความสามารถพิเศษในมิติ เคยฝึกฝนในพระราชวังเทพแห่งมิติเขามีความสุขที่มีสถานะสูงในอารยธรรมแสงอาทิตย์ นอกจากนี้เขายังประสบความสำเร็จอย่างสูงในฐานการฝึกฝนของเขาด้วยฐานที่มั่นคง ดังนั้นแม้แต่ราชาแฝดจินหยางก็ต้องปฏิบัติต่อเขาด้วยความเคารพ ผู้ฝึกฝนมิติส่วนใหญ่จากพระราชวังเทพแห่งมิติเป็นศัตรูกับจางลั่วเฉินมันง่ายที่จะเข้าใจว่าทำไมกงจือหยานผู้นำหนุ่มแห่งพระราชวังเทพแห่งมิติเสียชีวิตด้วยมือของจางลั่วเฉิน ในฐานะผู้ฝึกฝนมิติกงจือหยานได้รับการฝึกฝนที่ดีที่สุดจากพระราชวังเทพแห่งมิติแต่เขาพ่ายแพ้กับจางลั่วเฉินซึ่งมีฐานการฝึกฝนที่ต่ำกว่า นี่เป็นความอัปยศอดสูที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับพระราชวังเทพแห่งมิติ นั่นคือเหตุผลที่ผู้ฝึกฝนมิติหลายคนจากพระราชวังเทพแห่งมิติกำลังมองหาโอกาสที่จะบดขยี้จางลั่วเฉินด้วยเส้นทางแห่งมิติเพื่อฟื้นฟูความรุ่งโรจน์ของพระราชวังเทพแห่งมิติ ในทำนองเดียวกัน ราชาเซียนสวนคงก็มีความคิดเช่นเดียวกัน ทันทีที่เขาสังหารจางลั่วเฉินเขาก็จะมีชื่อเสียงโด่งดัง ชื่อของเขาก็จะแพร่กระจายไปทั่วและพระราชวังเทพแห่งมิติก็จะตอบแทนเขาอย่างงาม และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ